สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกท่านเลย นะครับ วันนี้ก็อยู่กับหุ้นนอกนะครับ หุ้นนอก eBay นะครับ สำหรับ คนที่เล่นหุ้นนอกนะครับ ที่เล่นหุ้นนอก ก็ มุมมองนะครับ มุมมองจบชุดไปแล้วนะครับ จบเว็บ1ไปแล้วนะครับ eBay น่าจะมีการปรับฐานครั้งใหญ่เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้ มีโอกาสนะครับที่จะลด 50% เลยนะ eBay ทำเฟรมวีคนะครับ 1 2 3 ขึ้นส่ง เดี๋ยวดูว่าส่งขยายไหมนะ ถ้าขยายน้อยเว็บ5ก็ไม่ต้องสืบนะครับ 3เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ 1 A B C นะครับ 1 2 3 4 5 A B ตรงนี้เหรอ เว็บ3 4 เว็บ5นะครับ 1ชุดแล้วนะครับ eBay ขึ้นมา ไม่น่าจะขยายได้อีกแล้วนะครับ มันไม่ควรจะมี Double Extension นะครับ ไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้แผนการเทรดนะครับ ขาพุทนะครับ พุท ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ ไม่แนะนำการลงทุน ตรงนี้นะครับ trend line CA trend line CB นะครับ เบรกแล้วนะครับ เบรกแล้ว ชุดใหญ่หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดรอง ตรงนี้นะครับ <coughs> หลุดแล้ว ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะใช้ตรงนี้เป็นเบสล่าง เบสบนนะครับ ใช้ฟิโบ ถ้าลงมาบริเวณ 50 หรือ 61.8 การทิ้งครั้งแรกนะครับ อาจจะเป็น A ได้นะครับ อาจจะเป็นขา A นะครับ ก็ลงมา 50% นะครับ มองว่าเป็น A ทิ้ง A เลย 50% ของทั้งชุดเลยนะ เป็นจังหวะของ ขาพุทธแล้วนะครับ <laughs> ขาพุทธนะครับ ไม่พุทธก็ได้ ถ้าไม่พุทธก็รอนะครับ รอข้างล่างนะครับ อันนี้4ชั่วโมง 1 2 ไม่ใช่ A B นะครับ C ลงเป็น correction ถอยเท่าไหร่ เดี๋ยวเช็คก่อน ถอย 61.8 ปิดแท่งต่ำกว่านะครับ แต่ไส้ไปถึงก็ มองว่าเป็นซิกแซกก็ได้นะครับ จะมองว่าเป็นซิกแซกก็ได้ มองว่าเป็นแฟลตก็ได้นะครับ แต่ก็ต้อง คือมัน ถ้ามันเป็นซิกแซกนะครับ ราคามันไม่ควรจะไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูถอยไหม ตอนถอยนะครับ มันไม่ควรจะขึ้นมาถึง 61.8 นะครับ ก็เป็นแฟลตก็ได้นะครับ ถ้ามองว่าเป็นแฟลตก็ไม่ควรจะถึง 161.8 นะครับ ไม่ถึงนะครับ ก็ขานี้นะครับ ต้องมองว่าเป็นขา B นะครับ ขา B นะ rebound น่าจะเป็นการ rebound นะครับ อาจจะย่อลงหนึ่งทีแล้วขึ้นนะครับ เมื่อจบชุดของซิกแซกนะครับ เมื่อจบชุดของซิกแซก A นะครับ A ใหญ่จะต้อง rebound 61.8 of B เสมอนะครับ ไม่น้อยกว่า ตรงนี้นะครับ ขา put นะครับ ขา put ก็จุดแรก <laughs> เป็นหุ้นนอกนะครับ เป็นหุ้นนอกพูดได้นะหุ้นไทยไม่วิเคราะห์ เสียงวิเคราะห์ดังไม่ได้หุ้นไทย ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะ rebound ขึ้นมาแล้วลงต่อ ตรงนี้จุดที่1จุดที่2นะครับ ถัวอีกก็ได้ ถ้ามันขึ้นมาอีก ถัวตรงนี้ก็ได้ แต่มันไม่ควรจะเด้งขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็2จุดนะครับ เป็น B ตรงนี้นะครับ B ใหญ่ B ใหญ่ A A อยู่ตรงนี้นะครับขา A เป้านะครับ เป้าหมายเดี๋ยวให้ดูเป้า ถ้าเด้งขึ้นมาถึงแค่ 71 มีโอกาสที่จะลงมาถึง 53 นะครับ ถ้าเด้งขึ้นมาถึง 74 ขา C มีโอกาสถึง 55 55 มีอยู่แล้วนะครับ 55 US ดอลลาร์นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้ buy ได้ไหมนะครับ มันเป็นจังหวะ buy หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ eBay ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จะลองขึ้นไปก็ได้นะครับ เปิดลองขึ้นไปถ้าย่อลงมาก็ลองเพิ่มนะเราปิดตรงนี้ก็ได้นะครับแอดจะทำแบบนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ สวัสดีครับ